คำกล่าวที่ว่า คุกมีไว้ขังคนจนเป็นจริงหรือไม่ วินยูชนย่อมรู้ดี และยิ่งไปกว่านั้นความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขัง ก็ยิ่งแตกต่างเหมือนอยู่กันคนละพิภพ ถ้ามีเงิน มีอำนาจก็จะได้อัปเกรดเป็นเทวดาจุติมาที่วิมานชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนคนจนไม่มีอำนาจก็เป็นสัมภเวสีรอรับการรักษาอยู่แถวแถวหน้าหน้าห้องพยาบาลในเรือนจำ ไม่ว่าจะป่วยหนักแค่ไหน ก็ห้ามออกไปรักษาที่ไหนถ้าจะตายก็ต้องตายในเรือนจำนี่หรือคือความยุติธรรมต่อผู้ต้องขังในสังคมไทย ดิฉันตั้งใจจะขอบคุณผู้นำเสนอยตินี้ แต่พอฟังท่านเปิดยติ ดูเหมือนท่านจะมีแรงจูงใจทางการเมืองซึ่งไม่ตรงกับยติที่ดิฉันจะอภิปราย เพราะดิฉันไม่ใช่สีน้ำเงินและก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านได้พูดมาแต่อย่างใด ดิฉันจะอภิปราย ในสิ่งที่ดิฉันเตรียมมาให้ตรงกับยติ ท่านประธานที่เคารพคะ คำกล่าวที่ว่า คุกมีไว้ขังคนจนเป็นจริงหรือไม่ วินยูชนย่อมรู้ดี และยิ่งไปกว่านั้นความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขัง ก็ยิ่งแตกต่างเหมือนอยู่กันคนละพิภพ ถ้ามีเงิน มีอำนาจก็จะได้อัปเกรดเป็นเทวดาจุติมาที่วิมานชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนคนจนไม่มีอำนาจก็เป็นสัมภเวสีรอรับการรักษาอยู่แถวแถวหน้าหน้าห้องพยาบาลในเรือนจำ ไม่ว่าจะป่วยหนักแค่ไหน ก็ห้ามออกไปรักษาที่ไหนถ้าจะตายก็ต้องตายในเรือนจำนี่หรือคือความยุติธรรมต่อผู้ต้องขังในสังคมไทย ท่านประธานทราบไหมคะว่า จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ปี มีผู้ต้องขังเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย เสียชีวิตผิดธรรมชาติ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย ตกปีละ หนึ่งพัน ราย ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ สาเหตุที่พวกเขาเหล่านี้ต้องเสียชีวิตลง เกิดขึ้นจากความล่าช้าของการรักษาพยาบาลและไม่มีโอกาสเข้าถึงแพทย์ยาและโรงพยาบาล ไม่ต้องพูดถึงโรงพยาบาลภายนอกเรือนจำค่ะ แค่โรงพยาบาลในเรือนจำยังแทบไม่มีโอกาสเข้าถึงเลย ความเหลื่อมล้ำในการรักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นกับผู้ต้องขังในประเทศไทยคือความจริงอันขมขื่นที่ดิฉันจะนำมาเปิดเผยให้ได้เห็นกันในวันนี้ ย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คดีอากง เราคงยังจำชื่อนี้กันได้ชายชราที่เสียชีวิตในเรือนจำ เรามาย้อนดูไทม์ไลน์ก่อนการเสียชีวิตกัน ห้า เมษายน ต่อคิวไปพบแพทย์ ยี่สิบสี่ เมษายนปวดท้องอย่างรุนแรง สามสิบ เมษายนปวดท้องและมีอาการท้องบวม ห้า พฤษภาคมถึงได้ไปโรงพยาบาล แต่ติดวันหยุดยาวไม่ได้พบแพทย์ แปด พฤษภาคมจึงได้พบแพทย์ตรวจอาการส่งเลือดไปตรวจภายนอก อากงอาการโคม่าหัวใจหยุดเต้น มีการกู้ชีพทำ ซี พี อาร์ โดยพยาบาลไม่มีหมอ อากงเสียชีวิตในวันนั้น ผลเลือดยังไม่กลับมาเลยค่ะ จาก ห้า เมษายนถึง แปด พฤษภาคม หนึ่งเดือนกับ สาม วัน อากงถึงได้พบแพทย์ ถ้าได้ส่งตัวไปรวดเร็วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนส่งเทวดาไปชั้น สิบสี่ อากงจะรอดไหมคะ กรณีที่สองเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คือกรณีของบุ้งเนติพร เรายังจำกันได้ บุ้งเริ่มอดอาหารประท้วง ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึงเมษายนเป็นเวลา หกสิบห้า วัน ไทม์ไลน์ของบุ้ง แปด มีนาคม ส่งบุ้งไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ พบว่าเลือดเป็นกรด เกลือแร่โพแทสเซียมในเลือดต่ำ ยี่สิบเจ็ด มีนาอาการดีขึ้น ส่งบุ้งกลับเรือนจำ อย่าอยู่นาน ยี่สิบ วันพอ สิบสาม เมษายน รับอาหารมื้อแรก สิบสี่ พฤษภาคม หกนาฬิกายี่สิบนาทีหัวใจหยุดเต้น ทางราชทัณฑ์ นำส่งไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในเวลา เก้านาฬิกา คำถามอยู่ที่ว่าหากจะช่วยชีวิตบุ้ง ทำไมไม่นำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้เรือนจำ เช่น โรงพยาบาลราชวิถีห่างไป สิบสอง กิโลเมตร โรงพยาบาลตำรวจห่างไป สิบสาม กิโลเมตร ส่วนโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ สามสิบห้า กิโลเมตร ถ้าส่งโรงพยาบาลตำรวจการฟื้นชีพอาจจะทำสำเร็จ หรือโรงพยาบาลตำรวจมีไว้ให้เทวดารักษาตัวเท่านั้น กรณีของบุ้ง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิต สาม ประการ หนึ่ง หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน สอง ภาวะสมดุลเกลือแร่ผิดปกติ สาม หัวใจโต คำถามคืออาการโคม่าขนาดนี้ยังไม่ได้รับการอนุญาตให้ไปรักษาในโรงพยาบาลภายนอก จนนำมาซึ่งการเสียชีวิตในที่สุด เหลื่อมล้ำหรือไม่ ท่านคิดเอาเองนี่คือสองกรณีตัวอย่างที่ผู้ต้องขังต้องเสียชีวิตในเรือนจำจากการไม่ได้รับโอกาสการรักษาจากโรงพยาบาลที่มีเครื่องมืออุปกรณ์ดีพอ และขณะนี้มีผู้ต้องขังอีกหนึ่งคนนามว่าขนุนได้ทำการอดอาหารประท้วงมาเป็นเวลา สิบสอง วันแล้ว ด้วยเหตุผลแห่งการไม่ได้รับการประกันตัว หลักการสันนิษฐานว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคยถูกนำมาใช้ ขณะนี้ขนุนถูกนำตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เล็บเริ่มคล้ำ ผื่นขึ้นและไม่มีแรง ขออย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเลย อย่าปล่อยให้เขาต้องเสียชีวิต ท่านประธานคะ ดิฉันยังมีกรณีตัวอย่างการรักษาผู้ต้องขังที่ป่วย โดยผู้ต้องขังได้นำเอาประสบการณ์มาเปิดเผยผ่านสื่อมวลชนเอง กรณีของเอก ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรือนจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานเสวนาว่า ไทม์ไลน์ของเขาวันที่หนึ่งกันยาตัวเหลืองตาเหลืองจองคิวเข้าพบแพทย์ สี่กันยาได้พบแพทย์ที่ห้องพยาบาลในเรือนจำ หกกันยาได้รับการตรวจเลือดและแจ้งผล เจ็ดกันยาแพทย์ตรวจซ้ำยืนยันอาการ แปดกันยาได้รับการส่งตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทำอัลตราซาวด์พบก้อนเนื้อขนาดเท่ากำปั้น หนึ่งอาทิตย์กว่าจะได้ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ สิบสี่กันยาทำ ซี ที สแกนพบฝีในตับ สิบห้ากันยาส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี ครึ่งเดือนพอดี ถึงจะได้ไปรักษา ยี่สิบห้ากันยาส่งตัวกลับเรือนจำ ไม่ต้องอยู่นาน หายแล้วรีบกลับ กรณีต่อมากรณีของแซมต้องโทษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โควิดระบาดหนัก พอติดโควิดต้องแยกไปแดนแปด อยู่ได้ สองสาม วันไอเป็นเลือด ออกซิเจนเหลือ เก้าสิบสี่ ความดันสูงมาก ผู้ต้องขังต้องช่วยกันตะโกน แซมไม่ไหวแล้วหายใจลำบาก ผู้คุมตะโกนสวนออกมาว่าจะป่วยอะไรกันนักหนา หมอไม่มี นี่คือสิ่งที่เขาได้พบในเรือนจำ การที่จะเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลต้องป่วยหนักเท่านั้น หมอพยาบาลเป็นของหายากในเรือนจำ ผู้ต้องขังต้องวัดไข้วัดความดันกันเอง นอกจากนั้นก็มีพวกอาสาสาธารณสุข ซึ่งมาจากผู้ต้องขัง ได้รับการอบรม ห้าถึงเจ็ด วันมาช่วยวินิจฉัยโรค ท่านประธานคิดดูค่ะ ถ้าหมอเรียน หก ปีจบ แล้วมาย่ออบรมแค่ เจ็ด วัน คงเดากันได้นะคะว่าคนป่วยจะรอดหรือเปล่า การเข้าถึงหมอในเรือนจำเป็นเรื่องที่ยากพอๆกับการได้การประกันตัว ขั้นตอนการพบหมอ ลงชื่อเข้าคิวพบหมอก่อน แปดโมง รอคิว หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าเจ็บป่วยรอไปก่อน รอหมอ โควต้าหมอตรวจ หนึ่งต่อยี่สิบ มีหมอสองคน ตรวจครบโควต้าเริ่มใหม่พรุ่งนี้ สภาพภายในโรงพยาบาลราชทัณฑ์แออัด ห้องละสามสิบเตียงโอกาสพบหมอพยาบาลน้อยคนไข้ดูแลกันเองแล้วก็ติดไข้กันเองอีก เจ้าหน้าที่ไม่มาดูแลคนป่วยบางครั้งผู้ต้องขังต้องนอนอยู่กับคนป่วยที่ตายแล้ว จนถึงเช้า รอผู้คุมมาจึงจะเคลื่อนย้ายศพออกไปได้ นี่คือความทุกข์อันเกิดจากความเหลื่อมล้ำและเลือกปฏิบัติต่อผู้ต้องขังขณะนี้และเดี๋ยวนี้เรายังพบว่ามีต้องผู้ต้องขังจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เขาทุกคนพึงได้รับตามสิทธิแห่งการเป็นมนุษย์ ซึ่งการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังเช่นนี้ขัดกับหลักสากลซึ่งเรียกว่า ข้อกำหนดแมนเดลาหรือ Mandela Rules ซึ่งเป็นมาตรฐานขั้นพื้นฐานของสหประชาชาติข้อกำหนดที่ ยี่สิบสี่ วงเล็บหนึ่งการให้บริการด้านการรักษาพยาบาลแก่ผู้ต้องขังเป็นความรับผิดชอบของรัฐโดยผู้ต้องขังควรได้รับการรักษาพยาบาลตามมาตรฐานเช่นเดียวกับที่รัฐจัดให้กับประชาชนอื่นและจะต้องสามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นโดยไม่คิดมูลค่าและไม่เลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งสถานภาพด้านกฎหมายของตนแปลว่าโดนคดีอะไรอะไรก็ต้องรักษาเขา ข้อกำหนดที่ ยี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง ในกรณีฉุกเฉินผู้ต้องขังทุกคนต้องได้รับการประกันว่าสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้โดยพลัน ผู้ต้องขังที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาหรือการผ่าตัดเฉพาะทางต้องได้รับการส่งตัวไปยังหน่วยงานที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือโรงพยาบาลของพลเรือนสำหรับประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ออกกฎกระทรวงเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษานอกเรือนจำกฎข้อที่สองและสามสรุปได้ว่าถ้าผู้ต้องขังมีอาการป่วยให้ส่งตัวไปรักษาในสถานพยาบาลของเรือนจำโดยเร็ว หากไม่สามารถรักษาได้ผู้บังคับบัญชาเรือนจำ มีอำนาจอนุญาตส่งตัวรักษานอกเรือนจำได้และถ้ามีเหตุจำเป็นสามารถส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนได้ข้อกำหนดเหล่านี้มีขึ้นเพื่อรักษาชีวิตของผู้ต้องขังทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเราไม่คาดหวังว่าให้ผู้ต้องขังทุกคนต้องได้รับการรักษาที่ชั้น สิบสี่ ขอเพียงให้เขาเหล่านั้นได้เข้าถึงการรักษาหมอพยาบาลยาเครื่องมือสถานพยาบาลตามสิทธิแห่งการเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันเท่านั้นก็พอแล้ว ดิฉันจึงขอส่งเนื้อหาการอภิปรายทั้งหมดนี้ฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ท่านมอบสิทธิแห่งการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขังทุกคนอย่างเท่าเทียมกันในฐานะมนุษย์ จะต้องไม่มีเทวดาไม่มีสัมภเวสีอีกต่อไปขอบคุณค่ะ